เสียงแตกเสียงเพี้ยนหรือบางครั้งเนี่ยเสียงหายไปเลย เสียงไม่มีเลย แก้ได้ ไปดูกันเลยครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าถ้ามีน้ำมันจะดีดออกมาหมด ในคลิปนี้ครูหนึ่งจะแนะนำให้ใน iPhone แล้วก็ Android ด้วยนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่แล้วคนที่มีปัญหาเรื่องเสียงเพี้ยนหรือเสียงแตกปัญหาหลักๆ เลยจะมาจากโดนน้ำตัวที่สองก็จะมาจาก ฝุ่นละอองอัดเข้าไปที่ตัวลำโพงเราเลยทำให้มีอาการเสียงแตกหรือเสียงเพี้ยนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นถ้าใครเจอปัญหาต่างๆ เหล่านี้ เดี๋ยวเราเอาวิธีที่ครูหนึ่งจะแนะนำดังต่อไปนี้ไปใช้กันได้เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Android กันก่อนเลยนะครับ ใครใช้ iPhone รอในช่วงถัดไปได้เลยนะครับ ในคลิปเดียวกันเลย ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากมือถือ Android กันก่อนนะครับ ใครใช้ Android ทำตามนี้ได้เลย ส่วนใครใช้ iPhone iPad นะครับ เดี๋ยวรอดูในช่วงถัดไปนะครับ Android ให้ทำตามนี้ครับ ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Speaker Cleaner Remove ตามนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง แอปตัวนี้นะครับ เขาจะทำหน้าที่ ปล่อยคลื่นความถี่ ให้มันออกมาที่ลำโพงของเรานะครับ เพื่อเป็นการผลักดันฝุ่นละออง หรือว่าน้ำที่มันตกค้างอยู่ในลำโพงของเรานะครับ สาเหตุทำให้ลำโพงเราเสียงเพี้ยนหรือว่าเสียงแตกได้นะครับอ่าเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด เปิดแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการ ในขั้นตอนของแอปตัวนี้นะครับ เขาจะทำหน้าที่อย่างที่ครูหนึ่งบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับทีนี้วิธีการใช้งานให้เราเร่งเสียงให้สุดเลยครับ เร่ง volume เนี่ยครับให้ดังสุดเลยนะครับเร่งให้ดังสุดๆเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองเราจะต้องรู้ก่อนโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยเสียงที่ลำโพงเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหน เพราะโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยตำแหน่งเสียงของลำโพงเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอยู่ที่ด้านบน บางคนอยู่ได้ด้านล่าง หรือบางเครื่องเนี่ยหรือบางคนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ซึ่งเครื่องของครูหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้ เราต้องรู้ก่อน เพราะว่าเมื่อหลังจากที่เรากด Clean Speaker ปุ๊บเนี่ย ตัวแอปเขาจะบอกให้เราคว่ำหน้าลงไปแบบนี้ ซึ่ง มือถือถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะครับ หรือบางรุ่นเนี่ยคว่ำหน้าได้เพราะลำโพงมันอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยให้เรารู้ก่อนครับว่าตำแหน่งลำโพงเราอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเครื่องของครูหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ครูหนึ่งจะเอาให้พวกเราดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าลำโพงเราอยู่ตำแหน่งนี้ ดังนั้นเราก็ต้องเอาตำแหน่งลำโพงตัวนี้ครับลงไป และอีกหนึ่งเคล็ดลับครับครูหนึ่งแนะนำให้เราไปหากระดาษทิชชู่หนาๆแล้วมาวาง ถ้าเป็นไปได้เป็นสำลีจะดีที่สุดเลยนะครับ เพราะสำลีมันมีความหนาฟู แล้วเวลาน้ำมันดีดเนี่ยมันจะลงมา หรือใครจะเอาผ้านิ่มๆแบบของครูหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ วางลงไปอย่างนี้ ให้เราวางตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาแบ่งปันกัน วิธีการใช้งานให้เรามากดตัวนี้เลยครับ หลังจากเราเร่ง volume สุดแล้วนะครับ กด Clean Speaker อ่าเดี๋ยวครูหนึ่งเอาให้ดูครับ เพราะจริงๆเราต้องคว่ำอย่างนี้ อ่า คว่ำให้ดูนะครับ เขาจะปล่อยคลื่นออกมานะครับ ซึ่ง คลื่นความถี่เขานะครับ มันจะมาผลักดันน้ำออกมานะครับ เราก็รอไปเรื่อยๆนะครับ ให้เขา ทุกคนเห็นไหมครับว่ามีน้ำออกมาแล้ว นี่ นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ทางตัวแอปเขาให้เราคว่ำหน้าลำโพงลงนะครับ แต่ในรูปของเขาเนี่ยเขาให้เราคว่ำหน้าจอใช่ไหมครับ เนื่องจากมือถือบางรุ่นบางยี่ห้อนี่น้ำออกมาแล้วเห็นไหมครับ มือถือบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยมันตำแหน่งลำโพง ดังนั้นเราต้องดูตำแหน่งของลำโพงเราให้ดีก่อนครับ ในที่นี้เครื่องของคุณหนึ่งลำโพงอยู่นี้นะครับ อ่า คุณหนึ่งก็ใช้เทคนิคอย่างที่บอกเราอะครับ เอาผ้ามาวาง นี่เห็นไหมผ้าเปียกเลยไหมครับ นี่ มันมีน้ำอยู่ข้างในลำโพงตัวนี้พอดีนะครับ อ่า เขาขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ เราก็ลองฟังเพลงดูก่อนครับนะฮะเขาสามารถให้เราเทสเสียงได้นะครับ นี่เราลองฟังเลยครับว่าเสียงมันออกลำโพงเราปกติหรือยังนะครับ เรากด test อ่ากด stop เราก็ดูครับว่ามันโอเคไหมอ่าครูหนึ่งมองว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายังไม่โอเคนะครับ เสียงรู้สึกมันยังแตกๆอยู่นิดๆนะครับ เราก็กด restart อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าของใครโอเคแล้วกด yes ไปเลยครับ อ่าในที่นี้ของครูหนึ่งจะเอาทำอีกรอบนึงนะครับ กด restart แอปตัวนี้เป็นแอปฟรีนะครับ ดังนั้นจะมีโฆษณาขึ้น เราก็รอแป๊บหนึ่งครับ ให้มันมีกากบาทนะครับ เราก็กดกากบาทเอานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ให้ โฆษณาเขาขึ้นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ อ่า มีกากบาทแล้วนะครับ กดกากบาท นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็มากดอีกทีหนึ่งครับ clean speaker นะครับ อ่า มาสู้อันนี้มันออกไปแล้วนะครับ รอยเก่า อันนี้เอา เราขยับตำแหน่งผ้าหน่อย เราจะได้เห็นว่าน้ำมันออกมา อันนี้ครูหนึ่งเอาน้ำเอาน้ำมาเทให้พวกเราดูเลยนะครับ เทเข้าไปในลำโพงเลยนะครับ ว่าแอปตัวนี้มันได้ผลไหมนะครับ ซึ่งมันออกไปแล้วล่ะ สองสามที่เนี่ย จริงๆแล้วมันน่าจะเคลียร์แล้วนะครับ แต่แต่นี้ครูหนึ่งอยากให้มัน ออกไปแห้งมากกว่านี้หน่อยนะครับอ่ะดูจาก ตัวดอกลำโพงก็ไม่ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว อ่าถ้าไม่มีแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเราไม่ต้องรอให้แอปจบก็ได้นะครับ เราก็กด stop ไปเลย พอออกไปปุ๊บมันก็จะมีโฆษณาแบบนี้ครับ เราก็ปัดออกไปได้เลยครับ พอ เราโอเคแล้วนะครับ เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ครูหนึ่งแนะนำอย่างนี้ครับ ถ้าเรายกเลิกการใช้งานปุ๊บ เราก็ลบแอปออกไปได้เลย เวลาเราจะใช้งานแล้วค่อยโหลดมาติดตั้งใหม่แค่นั้นเองครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในฝั่งของ Android นะครับ ส่วนของ iPhone เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ ใครที่ใช้ iPhone มาดูตรงนี้ครับ ใครที่ใช้ iPhone iPad นะครับ ให้ไปที่ App Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Speaker Cleaner Water Remove เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด เหมือนเช่นเคยนะครับ เหมือนกับในฝั่งของ Android เลยแอปตัวนี้เป็นแอปที่ให้เราใช้ฟรีนะครับ เนื่องจากการที่มันใช้ฟรีเนี่ยมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาสอดแทรกในทุกๆครั้งนะครับ ดังนั้นเราก็อ่านดูดีๆนะครับ ให้กดปิดหรือว่ากดกากบาทไปนะครับ มันก็จะเป็นการ cancel โฆษณานั้นออกไปได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ มีคำสั่งเดียวเลยครับว่า clean speaker แบบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยครับ ฝั่งของ iPhone iPad เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนครับว่าลำโพงของเราเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหน ในที่นี้นะครับ ครูหนึ่งใช้เครื่องสาธิตตัวอย่างก็คือเป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ ลำโพงเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Android เมื่อสักครู่ที่ครูหนึ่งยกตัวอย่างให้พวกเราดูนะครับ เขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ เวลาที่เรากดปุ๊บไปเนี่ย เขาจะให้เราคว่ำหน้าจอนะครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะแนะนำให้พวกเราทำแบบนี้ครับ ก็คือลำโพงมาอยู่ด้านนี้ แล้วก็กดด้านนี้ลงนะครับ ซึ่งก็เว้นระยะห่างนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันมีระยะกระเด็นออกมาหรือถ้าผ้าของเรามันนิ่มพอหรือว่าเป็นสำลีอะไรเงี้ยเราก็วางไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็ซึมลงไปนะครับ เพราะว่าคลื่นเสียงที่มันปล่อยออกมานะครับอ่ะแล้วก็ขั้นตอนหนึ่งครับ อย่าลืมเร่งเสียงให้สุดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะกด clean speaker นะครับอ่ะเมื่อเราเร่งเสียงสุดแล้วนะครับ แล้วก็กด clean speaker ครับ เขาจะบอกเนี่ยขั้นที่สองเนี่ยให้คว่ำหน้าจอแบบนี้ครับ ให้คว่ำลงไป แต่ครูหนึ่งแนะนำให้เอาตั้งอย่างนี้ครับนะครับ ตั้งอย่างนี้ อ่า ถ้าของใครปิดเสียงตรงนี้ไว้นะครับ ให้เปิดด้วยนะครับ เมื่อกี้ครูหนึ่งปิดไว้ อ่า เสียงมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คว่ำอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวครูหนึ่งเอาน้ำใส่ให้ดู พวกเราจะได้เห็น เอาน้ำมาเทเห็นกันเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ไม่แนะนำให้ทำกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าถ้ามีน้ำมันจะดีดออกมาหมดเลยเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็วิธีที่ถูกต้องนะครับ เราทำนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้คว่ำลงอย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้ อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็รออย่างเดียวเลยครับ น้ำก็จะออกมาเรื่อยๆ อย่างที่คุณหนึ่งบอกไว้ ให้เราหากระดาษทิชชู่หรือสำลีก็ได้ครับหนาๆวางช่วยนะครับ นะครับ มันจะดีดออกมา แล้วมันก็ซึมเข้ากระดาษไปเลยนะครับ นะครับ ให้เรารู้ตำแหน่งของลำโพงเราครับ ว่าเสียงเนี่ยมันไปออกที่ลำโพงตัวไหนนะครับ อ่า แล้วก็ยกขึ้นมาหน่อยนะครับ ยกขึ้นมาหน่อย อย่าไปวางชิดหนักมากนะครับอย่างเงี้ย เอากระดาษมาเพื่อให้มันดีดมาซึม พอดีคุณหนึ่งเอาผ้าตรงนี้เลย พวกเราเลยมองไม่เห็นน้ำเนาะ นี่ แต่เห็นซึมๆอยู่หน่อยๆนะครับ นี่เราก็รอไปเรื่อยๆครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ สำคัญตรงหน้าลำโพงเนี่ยจะต้องให้มันอยู่ใกล้ๆกับพื้น แต่ว่าให้ยกลอยๆนิดนึงนะครับ นี่มันจะได้มีระยะให้น้ำดีดออกมา แล้วเราขยับผ้าออกมาเรื่อย มันจะเป็นคลื่นความถี่เสียงปล่อยออกมานะครับ อ่าพอเสร็จแล้วก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กดปิดตรงนี้ครับ กดปิดนะครับ แล้วก็ลองออกไปข้างนอกดูครับ เราลองไปฟังเสียงดูว่ามันเป็นยังไงหายหรือยังนะครับ ถ้าดีแนะนำให้ทำอีกรอบหนึ่งก็กด restart นะครับ ถ้าเกิดว่าใครโอเคแล้วก็กด yes นะครับ อ่า พอ yes ปุ๊บ มีโฆษณาอีกแล้วเห็นไหมครับ เพราะว่ามันเป็นแอปฟรีกดปิดไปครับ แล้วเราก็ปัดออกไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา test แล้วโอเคผ่านทุกอย่าง ก็แนะนำให้ลบแอปตัวนี้ออกไปซะนะครับ จะได้ไม่กินพื้นที่หน่วยความจำเรานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหานะครับ เสียงแตกเสียงเพี้ยน ถ้าเกิดว่าไปโดนน้ำมาหรือว่าใช้ไปนานๆแล้วบางทีอาจจะมีฝุ่นมันอัดเข้าไปนะครับ และถ้าเกิดว่าใครทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำมาทั้งหมดแล้ว ยังมีปัญหาอาการเดิมอยู่ แสดงว่าปัญหามาจากที่ตัวเครื่องเราแล้วครับครูหนึ่งแนะนำให้เอาไปให้ช่างตรวจเช็คกันก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลุกลามไปใหญ่โต ซึ่งวิธีที่ครูหนึ่งแนะนำพวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้น ส่วนใครนำไปใช้แล้วได้ผลยังไง คอมเมนต์เล่าให้ครูหนึ่งฟังบ้างนะครับ ว่าใช้กับมือถือยี่ห้อรุ่นอะไร พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ